เป็นงานที่ทุกคนต้องรู้นะครับทุกคนนะทุกคนต้องมาทุกคนต้องรู้เพราะว่านั่นแหละเป็นวงที่ดังมากนะครับทุกคนนะมางานนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นวง BNK ไอ้เหี้ยท้องฟ้าสวยว่ะกูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยนั่นแหละสวัสดีครับพี่ช่อง Dag studiO วันนี้นะครับทุกคนนะมากับธีมเกาหลีนะทุกคนนะเกาหลีจริงๆอ่ะแบบเกาเหลาอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าวันนี้นะครับคลิปตัวนี้ทุกคนนะก็เป็นคลิปอยู่ในห้างเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะที่ใส่ผ้าปิดปากนี้ใช่ไหมทุกคนไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนนะเพราะว่ากลัวโควิดนะครับโควิดมันจะมารอบ2อะไรประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะขอเดินก่อนแล้วกันแล้วก็มาทัวร์กันยาวๆเลยเนาะก็ประมาณนั้นแหละ คือวันนี้ทุกคนนะไอ้เหี้ยเสียงดังไอ้เหี้ยคือวันนี้นะครับทุกคนนะเป็นวันที่แบบว่าโคตรที่จะโอ้โหแบบยึดแม่โคตรเท่เลยอะไรประมาณนั้นเป็นงานที่ทุกคนต้องรู้นะครับทุกคนนะทุกคนต้องมาทุกคนต้องรู้เพราะว่านั่นแหละเป็นวงที่ดังมากนะครับทุกคนนะมางานนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นวง BNK โคตรเท่เลยแหละกูชอบมากเลยตอนนั้นนั่นแหละปีก่อนนะครับทุกคนนะก็จัดไปแล้วใช่ไหมทุกคนนะปีนี้ก็จัดอีกนะครับทุกคนนะปีนั้นนะจัดประมาณช่วงนั้นนะทุกคนนะแล้วก็จะมีไอ้พวกเพื่อนไออะไรมาอะไรอย่างนั้นแหละแต่วันนี้นะครับทุกคนนะผมมาคนเดียวทุกคนนะกูเหงาขนาดไหนอะนั่นแหละรู้สึกว่าคนน่าจะน้อยกว่าปีก่อนนะปีก่อนเยอะกว่านี้งานอันนี้ทุกคน โคตรเท่อะนั่นแหละโคตรเท่แต่เข้ามาใช่ไหมทุกคนนะก็จะมีแบบว่าคนที่นั่งรอจากประตูนะครับทุกคนนะรอ BNK เข้ามาอะไรอย่างนั้นเอาจริงๆไหมทุกคนนะผมไม่เคยเดินมาแบบเดินคนเดียวอะทุกคนผมไม่เคยเดินเลยทุกคนนะทั้งชีวิตอันนี้เป็นคลิปแรกเลยกูอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะ กูแบบผิดแปลกไปหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกันผมพาเดินเล่นรอนะครับทุกคนนะเดินเล่น BNK อ่ะเพราะว่า BNK แม่งมาประมาณ 17:30 กว่าๆนะตอนนี้ก็ประมาณแบบ 14 โมงนะครับทุกคนซึ่งอยากจะบอกว่าแม่งห่างกันประมาณ3ชั่วโมงนะครับทุกคนนะกูต้องรออยู่เนี่ยทุกคนกูต้องรอ BNK อ่ะทุกคน BNK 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 ทุกคนไอตอน BNK มาก็นั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นให้ทุกคนนะข้างบนนี่แหละก็รีไปเลยก็ได้ถ้าอยากดู BNK นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมคนโสดต้องมาอยู่นะครับทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้ใช่ไหมทุกคนนะเป็นวันเทศกาลนะครับทุกคนนะก็คือเทศกาลคริสต์มาสนะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่ากูก็ไม่มีคู่เหมือนเดิมนะทุกคนกูก็ไม่มีคู่เหมือนเดิมนั่นแหละเขาจัดคริสต์มาสต้นใหญ่นะทุกคนนะแบบถ่ายรูปกันได้อะไรอย่างเนี้ยอะไรตรงนู้นนะผมจะพาไปดูแล้วกันเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ทุกคนนะแบบถ่ายรูปกับแฟนได้อะไรอย่างเนี้ยแต่กูไม่มีไงทุกคนนั่นแหละโคตรสวยอ่ะ ทำไมก็ได้น้อยอย่างเร็วขอใหม่อีกรอบนะครับทุกคนขอใหม่อีกรอบคือมันได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์ค่าเท่าเดิม แล้วช่วงพวกนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะเล่นของเล่นอะไรไปก่อนนะแล้วค่อยมาดูBNKกันแบบตอนแบบรอบเย็นๆนะช่วงนี้ก็เล่นไปก่อนแล้วกันนั่นแหละก็ เจอกันเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสอง 56นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างนะครับทุกคนนะแบบว่าเผื่อมันจะทันอะไรอย่างนั้นแหละเอาจริงๆไหมทุกคนว่าปีนี้ทุกคนต้นคริสต์มาสโคตรสวยนะทุกคนแบบ สวยเกิน สวยเกินสวยเกินBNK ชั้นไหนวะทุกคนจำไม่ได้ละ ตอนนี้ก็เจอแล้วทุกคนนะทีนี้ก็เอ้ยผมเพิ่งเห็นข่าวนะครับทุกคนนะแบบว่าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับทุกคนในเพจนะทุกคนนะเพิ่งแบบ ลงอันนี้ทุกคนนะลงเกี่ยวกับ BNK ประมาณ6 นาทีนะงานนี้ เวทีอยู่นี่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมคนน้อยเหมือนกันนะคนแม่งน้อยอ่ะไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยมันก็ไม่มีใครแย่งกูดูอ่ะใช่ไหมเพราะว่าปีก่อนอ่ะโอ้โหแม่งกว่าจะได้ดูโมบายทุกคนนะโคตรนานเลยก็รอไปอีกทุกคนนะอีกประมาณกี่ชั่วโมงวะอีก2 ชั่วโมงนะครับทุกคนรอไม่นานหรอก ตอนนี้นะครับทุกคนก็เวลาประมาณ 17.5 นาทีนะครับทุกคนนะก็งานมันน่าจะเริ่มประมาณครึ่งนะครับทุกคนนะ17:30อะไรอย่างนั้นแหละก็อีกประมาณ30 กว่านาทีนะครับทุกคนนะง่วงนอนมากเลยแต่ทำอะไรไม่ได้ มุมเดิมเลยทุกคนเพราะว่าปีก่อนผมก็มาตรงนี้แหละก็มุมเดิมอย่างนี้เลย แต่ที่ดูนะครับทุกคนนะยูทูบเบอร์ก็มาเยอะมากเลยนะแต่จริงอ่ะทุกปีนะครับทุกคนนะจะมีแบบว่าเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเนี้ยแต่ปีนี้ไม่มีนะทุกคนนะแบบช่วงกูเหงาอะไรอย่างเนี้ยช่วงไม่มีแฟนอะไรอย่างเนี้ยกูเหงาอะตอนเนี้ยผมลืมบอกนะครับทุกคนนะว่า BNK ที่มางานนี้นะครับทุกคนนะมีอยู่6 คนนะครับทุกคนนะก็ไม่มีโมบายในนั้นนะครับทุกคนโมบายไม่ได้มาเพราะว่าไปงานขอนแก่นอะไรนี้แล้วอะไรนี้6 คนก็น่าจะมีแก้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ V BNK นะแล้วก็ปันแล้วก็เจนแล้วก็เจนิสนะครับทุกคนนะก็มีประมาณนั้นจะบอกว่าผมไม่โอชิใครทุกคนนะโอชิแค่โมบายนะ
โย่ ยังคงอยู่กับพวกเราสองตัว
คน
เอาคนเหรอ
สองคนค่ะ
เราเป็นคนใช่ไหมหรือใช้คำว่าเป็น
เป็นคน เฮ้ยทำไมพอเราขึ้นมารอบนี้นี่คนถือกล้องถ่ายกันพุบพับพุบพับเลยเมื่อกี้
เขาไม่ได้ถ่ายเราแน่นอน
อ๋อนี่ไง
นี่แก้วปันวีเจนเคเจนนิดครับ BNK48
สองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง รัว ได้
ลิงพร้อมได้สนุกกันอย่างเต็มที่ใครอยากเจอ BNK แล้วขอเสียงหน่อยเร็ว อีกนิดไม่รอช้าเลยดีกว่าไปเจอกันเลยกับ BNK48
มาแล้วมาแล้ว เชียตัวจริงเลยทุกคน เฮียของจริง
เย้สวัสดีค่ะ ทุกคนคะคือ เอาตรงๆนะคะเมื่อกี้เจนยังไม่ได้ให้ทุกคนได้ยินเสียง one two three four กันเลย ก็ทุกคนมาตะโกน one two three four แล้ว one two three four พร้อมกับเจนได้ไหมคะ1 2 3 one two three four ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ ก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ คือเพลง Heavy Rotation นะคะเผื่อใครที่นี้ยังไม่รู้จักก็ไปเปิดฟังย้อนหลังกันได้นะคะ
แน่นอนมากับโตโยต้าทั้งทีก็ไม่เคยมาแค่เพลงเดียวนะคะ แล้วก็ขนเพลงที่เป็นหนึ่งในซิงเกิลที่ 9 ของพวกเราด้วยใช่ไหมเจน
ใช่ค่ะ เพลงอะไรกันนะ River ไม่ใช่เชิญพบกับเพลงต่อไป บิงมาสันไคค่ะ
แล้วพาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า อยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าคงไม่อยากฝนโปรยปลายและตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา ใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในน้ำตาหมุนไปเวลาทุกช่วงที่มี สัญญาคือเราคงช่วยก่อนอีกที
กลับมาบ้านแล้วนะครับทุกคนนะก็แบบก็สนุกดีนะครับทุกคนนะแบบว่ามีพี่ BNK มาเต้นในอะไรนี้แล้วก็สิ่งท้ายที่สุดก็คือว่าโตโยต้านะครับทุกคนนะก็เป็นรถที่ดีมากๆเลยรถที่ดีเลยนะทุกคนนะไม่มีอะไรพูดแล้วนะแต่ช่วงนี้ก็แบบเหงาๆนะครับทุกคนนะเพราะว่าโควิดมันรู้สึกมันจะมารอบ2ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าโควิดมันจะมาตอนไหนนะครับทุกคนนะผมก็จะลดทำคลิปอันนี้น้อยลงนะครับทุกคนนะพวก BNK พวกคอสเพย์อะไรอย่างเนี้ยแต่ก็อาจจะถ่ายตั้งกล้องนิ่งๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ความรู้สึกที่ผมไปดูนะครับทุกคนนะก็แบบสนุกนะครับทุกคนนะได้เจอพี่ BNK มาให้กำลังใจอะไรอย่างเนี้ยมันรู้สึกแบบฮิวอะทุกคนฮิวแบบ ฮิวเขาเรียกว่าอะไรนะเรามีกำลังใจเขาเรียกว่าให้กำลังใจนั่นแหละก็ดีมากๆเลยทุกคน I love BNK so much ขอจบคลิปเท่านี้นะครับทุกคนนะถ้าอยากว่าให้ลงคลิปอะไรเป็นแบบเฉพาะหรือว่าอะไรเจาะจงอะไรก็คอมเมนต์มาคลิปนี้ได้เลยทุกคนนะ Happy New Year วันคริสต์มาสนะครับทุกคนนะปีหน้าเอาออกเลยทุกคนนะโควิดอะปีหน้าออกไปเลยนะนั่นแหละจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนนะแต่ผมก็ไม่บอกเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็เป็นเซอร์ไพรส์ละกันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง Merry Christmas and Happy New Year.